สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้เราจะแกงหน่อไม้ดองใส่กุ้งน้อยปลาน้อยนะเจ้า อันนี้เป็นไอ้กุ้งเป็นปลาลำห้วยนะเจ้า เพิ่นไปซ่อนกันมานะเจ้า อันไปตลาดอันก็ซื้อมาได้สามจ๊อกนะเจ้า วันนี้เราจะมาแกงใส่หน่อไม้ดองที่เราแปลงกันปีที่แล้วนะเจ้า ขาวโจ๊ะโละนะเจ้า บ่บูดบ่เน่าบ่เสียนะ เราดองไว้ข้ามปีเลยนะเจ้า อ่า มาดูในส่วนเครื่องแกงก็บ่มีหยังนักนะเจ้า มีขมิ้นนะ เสือป่นเนาะ กระเทียมนะเจ้า หอมแดงใส่ลงไปนะเจ้า วันนี้แม่ใจ๊พริกหนุ่มเนาะ แกงหน่อไม้ดองใจ๊พริกหนุ่มนะเจ้า กะปินะเจ้า ชูรสเล็กน้อยนะเจ้า รสดีนิดหน่อยเนาะ คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อยก็ย้ายไปหน้าเตานะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป ตักเครื่องแกงที่เราตำตะกี้ใส่ลงไปนะเจ้า ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า ใส่ขมิ้นละเหลืองสวยดีขนาดน้ำแกงเนาะ เดือดบ่ลดบ่ลดก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปนะเจ้า อ่า หน่อไม้ดองนี่แกงสุกง่ายแล้วนะเจ้า เพราะดองมันล่มไปแล้วนะเจ้า อ่า แกงสักกำก็หายขมหายหืนแล้วเจ้า ปล่อยมันเดือดบ่ลดบ่ลดให้สักกำนึ่งนะเจ้า อ่า หน่อไม้สุกหม้อในเปื่อยแล้วก็ใส่ปลาน้อยกุ้งน้อยใส่ อันนี้กุ้งปลาใส่ฟรีซไว้นะเจ้า พอออกมากุ้งมันเป็นสีแดงนะเจ้า <laughs> มันสดตอนซื้อมานะ แต่มันบ่สดตอนใส่หม้อแกงนี่แหละ บ่เป็นหยังนะเจ้า ลำเหมือนกันนะเจ้า อ่า ตั้งบ่ลอดบ่ลอดบ่ลอดนะเจ้า แกงสุกก็ อ่า ตักใส่ถลายไว้ก่อนนะเจ้า ก็เดี๋ยวจะมาถึงขั้นตอนการจ่าวนะเจ้า อ่า แกงหน่อไม้ดองของแม่นี่จ่าวนะเจ้า หรือว่าส้มน้ำมันนะเจ้า อ่า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะเจ้า กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า เอาแกงลงไปส้มน้ำมันนะเจ้า ถ้าใผบ่มักน้ำมันก็บ่ต้องส้มก็ได้นะเจ้า แต่แม่นี่จะเอามาจ่าวไว้ก่อนนะ จะมันหอมพริกหอมฉุนนะเจ้า อ่า นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะเจ้า แกงหน่อไม้ดองใส่ไอ้กุ้งน้อยปลาน้อยนะเจ้า ปลาน้ำห้วยนะเจ้า ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีนะเจ้า หั่นซอยใส่ลงไปเนาะ กุ้งน้อยนี่แดงจ่องข่องนะเจ้า แกงหน่อส้มนี่ใส่กุ้งน้อยปลาน้อยนะเจ้า กุ้งน้อยปลาน้อยปลาน้ำห้วยนี่ลำนะเจ้า เป็นปลาธรรมชาติเนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย มาชิมรสชิมชาติ จางหยังก็ใส่เพิ่มเติมลงไปเนาะ บ่จางหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า เมนูไทบ้านตามฤดูกาลนะเจ้า แกงหน่อไม้ดองใส่กุ้งน้อยปลาน้อยเจ้า